สวัสดีครับเพื่อนๆทางช่อง YouTube จิตกมลฟาร์มนะครับวันนี้ก็ มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ ชมนะครับที่ จิตกมลฟาร์มนะครับพอดีผมก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับพอดี ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็เลยไม่อยากจะทำคลิปนะครับเพราะว่ามัน มันเปียกมันชื้นนะครับเพื่อนๆก็เลยวันนี้ก็อากาศก็ แจ่มใสหน่อยนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้นะครับ นะครับชุดนี้นะครับเป็น แม่เขาเป็นจักรินนะครับ ชุดนี้เป็นลูกจุกเทพทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งหมด สอง สี่ หกตัวนะครับ นี่นะครับใครชอบมาเหมานะครับชุดนี้นะครับผมเหมาให้เลยนะครับ ก็ สอบถามได้นะครับชุดนี้นะครับผม อยากแบ่งนะครับอยากแบ่งให้เหมาไปเลยนะครับแบบ ยกคอกเลยนะครับ หรือยังไงหรือจะเอาแม่เขาไปด้วยก็ได้นะครับผม ยินดีนะครับเพราะว่าผม ได้ลูกเขาเยอะแล้วนะครับผมจะ พัฒนาลูกเขานะครับต่อไปนะครับ ก็จะแบ่งชุดนี้ยกคอกเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ใครที่ ชอบ สายจักรินนะครับบวกกับจุกเทพเป็น เยียดำขนมครกสาเบิร์ดนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวคุยกัน หลังไมค์นะครับหรือทาง บ้านเขียวก็ได้นะครับผม จะทิ้ง นัมเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ ค่อย คุยรายละเอียดกันได้นะครับ ผมคิดว่าชุดนี้น่าจะเอาไปแล้วน่าจะ ใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าชุดพี่เขา ชนะสวยๆนะครับอันกับหน่อยแล้วก็อันเดียวนะครับ ชุดพี่เขานะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวนะครับผมยัง ยังไม่ได้เช็คนะครับยังไงก็เพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับ แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับยกไปทั้งคอกทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ได้นะครับใครที่สนใจนะครับ เอาแบบ ใครที่ คุยกันถูกใจผมก็จะ ลดหลั่นลงไปนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับชุดนี้ผมแบ่งให้ยกคอกเลยนะครับ ชุดพี่เขามีผลงานนะครับคือผมอยาก เอาลูกสาวเขาทำแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็เลยจะแบ่ง ให้ เอฟ ซี ไปพัฒนาต่อนะครับ แม่นี้เป็นแม่ที่จ่ายลูกมีเหลี่ยมมีล่อนะครับเป็น แม่ให้ลูกแข้งลึกนะครับแม่นี้นะครับ ใครชอบก็ทัก มาได้นะครับผม อยากแบ่งนะครับ ตอนนี้หา ค่าอาหารอยู่นะครับอยากแบ่งเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แบ่งไก่นะครับเพราะว่า ฝนก็ตกด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็น่าจะอีกสอง หนึ่งถึงสองเดือนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรอ อ่ามีชุด อ่าดีๆแบบ เป็นสายดังๆมาแบ่งเพื่อนๆนะครับ จะเป็น อ่า ชุดของชุดที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นโกเซมนะครับ บวกเจ้าจุกเทพนะครับ ก็จะน่าจะจะจะน่าจะแบ่งไปเยอะนะครับ น่าจะแบ่งสักคู่นะครับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมแบ่งให้ยกคอกเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ เอาทั้งแม่ไปด้วยเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ดีนะครับ ที่ผมแบ่งเพราะว่าผมอยาก นำลูกสาวเขานะครับ นะครับ ลูกสาวเขานะครับ ลูกสาวเขาผมมีทั้งหมด ตอนนี้ผมเก็บลูกสาวเขาได้ประมาณสามตัวนะครับ ผมก็เลยจะ นำลูกสาวเขาไปเข้ากับเหยื่อดำนะครับ ผมก็เลยจะแบ่ง แล้วก็มีชุดน้องเขาก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชุดพี่เขานะครับ ก่อนชุดนี้ประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับ อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเมียนะครับ ผมเก็บไว้นะครับ ชุดนี้ มีหลายท่านที่ได้ไปนะครับ ก็ ได้ชุดนี้ไปผมว่าได้เล่นแน่นอนนะครับ ไก่นะครับ เพราะว่าเขาจ่ายลูก ดีนะครับ มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ